เช็คแผนการจ่ายเงินตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม มีวันไหนบ้างได้รับเงินจำนวนเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเช็คกันในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 นะครับก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับหลายท่านนะครับเตรียมตัวต้อนรับเดือนใหม่เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับวันนี้ผมเองนายเอกนะครับจะพาทุกท่านไปตรวจสอบเช็คแผนการจ่ายเงินของกรมบัญชีกลางกันนะครับว่าในเดือนกรกฎาคมผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ยนะครับจะได้รับสิทธิประโยชน์และได้รับเงินเข้ากันจำนวนเท่าไหร่และวันไหนบ้างนะครับก็เรียกได้ว่ามาเช็คแผนการจ่ายเงินในตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้เลยก็ว่าได้นะครับก็มาเช็คกันนะครับว่า ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจำนวน 13.45 ล้านเนี่ยครับจะได้รับเงินเข้าในวันที่เท่าไหร่กันบ้างไปดูรายการแรกกันเลยนะครับ รายการที่1นะครับก็เป็นวันที่1กรกฎาคม 2565 นะครับก็คือการเติมเงินนะครับซื้อสินค้าในกลุ่มผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทนะครับก็จะได้รับ300 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับอันนี้เป็นแบบปกติที่ท่านได้เคยได้รับกันอยู่ทุกเดือนทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเดือนกรกฎาคมก็ยังต่อให้ใช้ได้อีกนะครับไปจนถึงเดือนกันยายนกันเลยทีเดียวนะครับ กลุ่มถัดไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทจะได้รับ200 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับอันนี้ก็ได้รับกันเป็นปกติอยู่แล้วใครที่เคยได้300ก็จะรับเหมือนเดิมใครที่ได้รับ200ก็จะรับเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของก๊าซหุงต้มนะครับจำนวน100 บาทนะครับก็มีการต่อมาตรการนี้ออกไปนะครับเมื่อวานนี้เองนะครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้ต่อโครงการของก๊าซหุงต้มเนี่ยออกไปจนถึงเดือนกันยายนกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือได้ว่าได้ช่วยเหลือพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปในตัวนะครับ แล้วก็รายการถัดไปนะครับจะเป็นค่าโดยสารนะครับรถประจำทางนะครับหรือบขส.เนี่ย500 บาทนะครับต่อเดือนนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของค่ารถไฟฟ้า MRT BTS และก็ ALR ด้วยนะครับหรือว่าขสมก.อีก500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ใน กรุงเทพและปริมณฑลนั่นเองนะครับซึ่งรายการทั้งหมดเนี่ยที่เข้าในวันที่1เนี่ยก็ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับให้ใช้ในบัตรให้หมดนะครับไปใช้กับร้านค้าที่ร่วมรายการหรือร้านค้าธงฟ้านั่นเองนะครับตรงนี้หลายท่านหลายคนนะครับรอการลงทะเบียนใหม่นะครับบางคนเนี่ยเป็นผู้ที่มีรายได้อยู่ปกติแต่เมื่อโควิดผ่านไปอะไรต่างๆผ่านไปกลายเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยตรงนี้ก็ขอให้ติดตามรับชมรับฟังนายเอกเอาไว้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับข่าวสารการลงทะเบียนใหม่ในเดือนสิงหาคมด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่ากรกฎาคมเนี่ยเป็นรอยต่อนะครับเป็นช่วงกลางปีนะครับงบประมาณอะไรต่างๆก็จะมีการ เนี่ย ตกลงแล้วก็หารือกันในช่วงเดือนนี้แหละนะครับ รายการถัดไปนะครับเป็นรายการเงินเข้าวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 นะครับก็เป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะครับที่ได้รับสิทธิประโยชน์ในโครงการนะครับก็คือลงทะเบียนเอาไว้นะครับท่านได้ลงทะเบียนเอาไว้ว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับก็จะได้รับเงินเข้าทุกวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับทุกวันที่ 15 ของทุกๆเดือนนะครับแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็จะเข้าอีกเช่นเคยเหมือนกันนะครับก็จะได้รับ 50 บาทหรือว่า 100 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับก็ไอ้ตรงเนี้ยนะครับจะได้รับเป็นปกติใครเคยได้รับ 50 ก็เหมือนเดิมใครเคยได้รับ 100 ก็จะเหมือนเดิมนะครับรายการนี้สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่ถอนเนี่ยก็สะสมนะครับไปในเดือนถัดไปได้นั่นเองนะครับซึ่งเงินตรงเนี้ยหลายคนเนี่ยยังบอกว่าเอ้ย ของผู้สูงอายุเนี่ยมันให้น้อยไปไหมหรืออะไรยังไงครับเดี๋ยวรอติดตามข่าวสารว่าจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมไหมตรงนี้เป็นเพียงแผนการว่าเฮ้ย ในกรกฎาคมเนี่ยจะมีเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้นายเอกจะนำมานำเสนอให้ทุกท่านทราบเลยนะครับถ้ามีการเพิ่มหรือมีการปรับอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของเบี้ยของผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 นะครับตรงนี้จะเป็นเรื่องของเงินคืนค่าไฟและก็ค่าน้ำประปานะครับเงินคืนค่าไฟนะไม่เกิน315 บาทต่อครัวเรือนนะครับแล้วก็น้ำประปาเนี่ยไม่เกิน100 บาทต่อครัวเรือนนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรแล้วก็ใช้น้ำประปาเนี่ยไม่เกินนะครับ315 บาทต่อเดือนก็จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน100 บาทส่วนที่เกินเนี่ยนะครับก็จะต้องจ่ายเองนะครับจ่ายเองแล้วก็ส่วนที่ รัฐช่วยเนี่ยเขาก็จะ โอนมาให้ในเดือนถัดไปนั่นเองนะครับและท่านสามารถใช้รายการเนี้ยถอนเป็นเงินสดได้นะครับที่หลายคน มีข่าวออกมาว่าเอ้ยในวันที่18จะมีการโอนเงินอะไรตรงเนี้ยอันนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นการโอนเงินนะครับเป็นการเราอะได้บิลค่าน้ำค่าไฟมาแล้วเราควักเงินตัวเองจ่ายไปก่อนของเดือนที่แล้วแล้วในเดือนกรกฎาเนี่ยเราก็จะได้รับเงินคืนของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับเข้ามาในกระเป๋าเรานะครับเพราะว่ารัฐบาลช่วยสนับสนุนนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ยังต่อมาตรการนี้ออกไปเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มีการตัดออกไปนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 เป็นแผนการจ่ายเงินนะครับ บัตร นะครับสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้ที่เป็นผู้พิการนะครับก็จะได้รับเบี้ยความพิการเนี่ยเพิ่มเข้าไปนะครับอีก200 บาทนะครับสำหรับผู้ที่เป็นผู้พิการเนี่ยบางคนเนี่ยมีบัตรนะบางคนไม่มีบัตรอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง ไปลงทะเบียนว่าเป็นคนพิการกันด้วยนะครับตรงนี้จะได้รับเงินสนับสนุนนะครับจาก กรมบัญชีกลางนะครับเข้ามานะครับ800 บาทแล้วก็ จะได้รับเบี้ยความพิการเนี่ยเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบวกเข้าไปอีก200 บาทกลายเป็น 1,000 บาทถ้าได้รับรวมทั้งหมดนะครับจาก2ส่วนตรงนี้นะครับ บางทีบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยในบัตรเนี่ยบัตรสวัสดิการเนี่ยมีเงินโอนเข้ามาเลย 1,000 บาท เลยหรือไม่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ถ้าเป็นคนปกติวันที่22จะไม่มีรายการนี้เข้านะครับขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยแต่ถ้าเป็นผู้พิการจะมีเงินเข้ามา200 บาทเข้าในบัตรนะครับแต่ว่าในตัวที่ เป็นเงินช่วยมาจากกรมบัญชีกลางอีก800 บาทก็จะรวมกันเป็น 1,000 บาทนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นคนปกติจะไม่ได้เงินตรงส่วนนี้นะครับเพราะว่าบางคนเข้าใจผิดนะครับก็หลายคนก็มาสอบถามผมว่าเอ้ยได้จริงไหม 1,000 บาท 1,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ ก็ต้องขอให้ติดตามตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถกดถอนเป็นเงินสดได้นะครับสำหรับผู้พิการเนาะ ทีนี้ ก็จะเป็นเรื่องของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้นะครับรายการต่างๆตรงนี้นะครับก็จะได้รับเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับเดือน มิถุนายนเลยทีเดียวนะครับและตรงนี้เป็นเพียงแผนการว่าเฮ้ยจะมีการจ่ายเงินแน่นอนนะครับในเดือนกรกฎาคมและถ้ามาถึงวันใกล้ๆนะครับวันที่ใกล้ๆวันที่1เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าได้แน่ได้ชัวร์จริงๆหรือเปล่านะครับแต่ว่ามาตรการนะครับในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ถ้าใครอยากจะอัปเดตข่าวสารก็ฝากกดติดตามนายเอกเอาไว้ด้วยนะครับว่า ในเดือนสิงหาจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่ากรกฎาเนี่ยเป็นช่วงรอยต่อก็ขอให้ทุกท่านติดตามข่าวสารกันให้ดีเลยทีเดียวนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นายเอกไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีข่าวสารอัปเดตอะไรใหม่ๆมาจะนำมาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ